สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นความรู้เกี่ยวกับในเรื่องของความฝันนะครับซึ่งคนเรานั้นเมื่อหลับนอน อาจจะมีนิมิตหรือว่าความฝันนะครับมาปรากฏในความฝันในเรื่องราวต่างๆนะครับอาจจะมีทั้งคุณและเกิดโทษนะครับจริงบ้างไม่จริงบ้างนะครับบางครั้งความฝันบอกโชคลาภบ้างบอกลางร้ายให้รู้ล่วงหน้าก็มีนะครับซึ่งความฝันนั้น เกี่ยวกับ การนอนหลับนะครับและเชื่อมโยงกับจิตของผู้ฝันครับรวมทั้ง มีส่วนเกี่ยวพันกับกรรมด้วยเช่นกันนะครับ ต้นเหตุของความฝันนั้นแบ่งออกเป็น4ประการด้วยกันนะครับประการแรกนะครับ บุรพนิมิตนะครับความฝัน เกิดจากเรื่องราวในอดีตมาปรากฏให้คนนั้นฝันไป มักเป็นเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นจริง มาปรากฏบอกลางหรือโชคลาภต่างๆนะครับในความฝันครับ ประการที่2จิตนิวรณ์นะครับความฝันเกิดเพราะมีอารมณ์จดจ่อกับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ซึ่งความฝันอย่างนี้ อาจจะเป็นเพราะอารมณ์จิตของผู้ฝันนั้นได้ผูกพันกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่อย่างมากตลอดเวลานะครับทำให้เมื่อหลับไปแล้วก็จะเกิดความฝันในสิ่งนั้น เรื่องนั้นๆนะครับผู้ที่ฝันผู้ที่ฝักใฝ่อยู่หรือได้พบเห็นแล้วจดจำโดยไม่มีวันลืมนะครับอันนี้ก็เป็นอีกประเภทหนึ่งนะครับ ประการที่3ก็คือเทพสังหรณ์นะครับความฝันเกิดขึ้นเพราะเทวดาบันดลหรือบันดาลนะครับความฝันเช่นนี้เป็นเพราะเทวดาผู้ปกปักรักษาคุ้มครองธรรมะได้ดลบันดาลให้ผู้ฝันเกิดความฝันไปนะครับเพื่อสำแดงแจ้งเหตุการณ์ล่วงหน้า โดยเฉพาะเรื่องมงคลแต่ถ้าเป็นฝันร้ายเรื่องร้ายก็จะเป็น เหมือนกับการตักเตือนให้ผู้ฝันได้ระมัดระวังภัยต่างๆและหาหนทางป้องกันนะครับ ประการที่4นะครับ ธาตุโขภะครับความฝันเกิดเพราะกินมาก นอนมากจนท้องไส้อืด ท้องขึ้นท้องเฟ้อนะครับธาตุไม่ย่อย เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เวลานอน หลับจะหลับไม่สนิทนะครับจึงเกิดฝันไปในเรื่องไร้สาระไม่มีมูลความจริงหรือให้ประโยชน์แต่อย่างใดนะครับ ในส่วนทางด้านวิทยาศาสตร์นะครับ การทำนายความฝันนั้นจะนิยมเรียกว่าการแปลความฝันนะครับ และการแปลความฝันในทางวิทยาศาสตร์จะต้องทราบบุคลิก และภูมิหลังของผู้ฝันนะครับ สิ่งแวดล้อมต่างๆ และเหตุการณ์ที่ฝังใจอยู่หรือเพิ่งเกิดขึ้นนะครับ นอกจากนั้นสามารถ จดบันทึกความฝันไว้ตลอดทั้งคืนเป็นเวลาหลายคืนติดต่อกันนะครับ การแปลฝันอาจจะทำให้ข้อมูลเกี่ยวกับสุขภาพทางกายและใจของผู้ฝันนั้นได้นะครับ แต่เนื่องจากยังมีผู้เชี่ยวชาญในด้านนี้น้อยนะครับ อีกทั้งเป็นงานที่ยุ่งยากและใช้เวลานานนะครับ จึงยังไม่เป็นที่แพร่หลายทำให้ผู้นั้น หรือว่าผู้ฝันนั้นส่วนใหญ่นิยมแปลความฝันแบบดั้งเดิมที่มีมาตั้งแต่โบราณนะครับ เพราะบางเรื่องวิทยาศาสตร์ก็ไม่สามารถหาข้อพิสูจน์ได้นะครับ และความเชื่อก็ยังคงมีผลกับคนเรามาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ ท่านใดที่ฝันว่าเป็นไข้ ตามตำราทำนายทายทักว่าจะมีปัญหาด้านสุขภาพ และขอให้ท่านต้องระมัดระวังเรื่องอาหารการกิน ดังนั้นท่านควรงดการเสี่ยงโชคทุกอย่างทุกชนิด ท่านใดที่ฝันเห็นโขลงช้าง ตามตำราทำนายทายทักว่าท่านจะได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ หรือท่านจะได้รับโชคลาภจากผู้ใหญ่ในเร็ววันนี้ เลขเด่นที่น่าเสี่ยง 19 39 119 139 309 ท่านใดที่ฝันเห็นคนตายหรือศพส่งกลิ่นเหม็น ตามตำราทำนายทายทักว่าท่านจะได้ลาภจากการเสี่ยงโชค หรือมีโชคลาภทางด้านการค้าขาย หรือ ไม่ก็มีหน้าที่การงานที่ดี มีคนคอยอุปถัมภ์ค้ำชู ถ้าฝันเห็นคนตายนั้นมีน้ำเหลืองและหนอนไต่ยัวเยี้ย ตามตำราทำนายทายทักว่าฝันนั้นจะทำให้ได้รับ โชคลาภที่สูงขึ้น เลขเด่นที่น่าเสี่ยง 10 14 44 004 404 409 ท่านใดที่ฝันเห็นครกสากในครัว หรือครกสากตำข้าวในลานบ้าน ตามตำราทำนายทายทักว่า จะได้รับข่าวดีและข่าวร้ายจาก ญาติมิตรที่อยู่แดนไกล ถ้าเป็นครกสากขนาดใหญ่ในลานบ้านที่ฝันเห็นหรือฝันถึง จะมีข่าวร้ายเกี่ยวกับญาติผู้ใหญ่ที่สูงอายุ ถ้าครกสากในครัวหมายถึงญาติหรือญาติสนิทมิตรสหาย อายุคราวเดียวกัน ดังนั้นดวงชะตาของท่านไม่เหมาะต่อการเสี่ยงโชคแต่ประการใดๆทั้งสิ้นในช่วงนี้ ท่านใดที่ฝันเห็นคราด จอบ เสียม หรือเครื่องมือทำสวนครัว หรือฝันว่าได้จับต้อง ตามตำราทำนายทักว่าจะได้รับผลสำเร็จจากหน้าที่การงาน หรือได้เลื่อนตำแหน่งมีหน้าที่การงานที่ดีขึ้น การค้าขายจะทำให้ขยายกิจการออกไปได้กว้างขวาง เลขเด่นที่น่าเสี่ยง 46 47 49 479 679 709 ท่านใดที่ฝันเห็นสุริยคราส อากาศมืดครึ้ม แต่ไม่มีฝน ตามตำราทำนายทายทักว่า เจ้าของฝันจะได้รับความสุข ที่เจ็บไข้ได้ป่วยก็จะหาย คนที่เป็นหนี้จะมีคนช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชู ถ้าในฝันมีฝนตกชุ่มฉ่ำ ตามตำราทำนายทายทักว่า ท่านจะได้รับโชคลาภลอยจากการเสี่ยงโชคอย่างมาก เลขเด่นที่น่าเสี่ยง 07 08 77 077 707 708 ท่านใดที่ฝันเห็นครูบาอาจารย์ ตามตำราทำนายทายทักว่า จะมีความก้าวหน้าในชีวิต มีชื่อเสียง ท่านจะได้เลื่อนตำแหน่ง ท่านจะได้มิตรที่ดี ญาติผู้ใหญ่ หรือมีผู้หลักผู้ใหญ่เอ็นดู เลขเด่นที่น่าเสี่ยง 22 24 224 410 ท่านใดที่ฝันเห็นหญิงมีครรภ์หรือหญิงคลอดบุตร หรือฝันว่าตัวท่านเองคลอดบุตร ตามตำราทำนายทายทักว่า ความฝันนี้จะบอกเหตุให้รู้ว่า งานที่ท่านคิดไว้จะประสบผลสำเร็จ หรือการทำมาค้าขาย กิจการจะดีขึ้น จะเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้น เลขเด่นที่น่าเสี่ยง 39 41 66 148 339 669